อ้ายวันนี้อากาศดีจังเลย ไปไหนดีนะ ตัดตาลีดาลีดาลีละตัดตาลีดาลีดาลีละตัดไอ้ น้ำก็เย็นเย็นใสใส โอ้ยไปไหนดีนะไปไหนดีนะ อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ยไม่ไหวแล้วที่ที่ไหนเนี่ย ไม่คุ้นเอาซะเลย โอ๊ย โอ๊ยไม่น่าอยู่เลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เจ้ากล้า เจ้ากล้า ได้ยินธารเรียกหรือเปล่า เฮ้ย มันไปอยู่ไหนของมันนะ เจ้ากล้า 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 มันไปอยู่ไหนของมันนะ
เอ๊ะ เอ๊ะอ่าเสียงคุ้นคุ้นใครเรียกเราเนี่ย อ๊ะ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  อ้าย อ่าทางนี้เอง วันนี้ไปเล่นที่ไหนกันดี
ฉันคิดว่าแกจะไม่มาเล่นกับฉันซะแล้ว
เฮ้ย นี่ไงเต็มเต็มเลย <laughs> สมน้ำหน้า
เฮ้ย อย่านะ ไม่เอา ไม่เอา อย่ามาแกล้งกันอย่างนี้ <laughs> สมน้ำหน้า
โอ้ หนักซะขนาดนี้ สงสัยคงจะได้ปลาเยอะแน่เลย เอาเป็นว่า <coughs> ผู้ใหญ่ คุณเข้าใจตามนี้นะครับ
ครับ ครับ เฮ้ย เฮ้ย ภูผา เป็นไงบ้างวะ ได้ปลาเยอะไหม
ก็ได้อยู่ผู้ใหญ่ แต่มันก็ไม่มากเหมือนเมื่อก่อน
มีนายทุนเขาเข้ามาแจ้ง
จริงเหรอผู้ใหญ่ แล้วเขาที่มาทำไรกันล่ะ
เนี่ย เขาจะเข้ามาทำรีสอร์ทในหมู่บ้านของเรานี่แหละ เฮ้ย
อ้าวแล้วป่าชายเลนแถวนี้ไม่ถูกตัดหมดเหรอ
อ้าวพ่อครับ แล้วเจ้าก้ากับเพื่อนของมันจะไปอยู่ไหนกันล่ะครับพ่อ
อืม
อ้าวทาน
นี่นี่เจ้าก้า ทานมีข่าวร้ายจะมาบอก รู้ไหมแกกำลังจะไม่มีที่อยู่นะ
หืมทานพูดอะไรอ่ะ
ก็ฉันได้ยินมาไง ว่าเขากำลังจะทำรีสอร์ท
หี ไม่เอาหรอก ใครมันจะไปยอม เฮ้ยงั้นฉันไปเล่าให้เพื่อนฟังก่อน เอ๊ะ อยู่ที่นี่กันนี่เอง ว้าว ว้าว ถ้าเพื่อนรู้แล้วจะคิดกันยังไงเนี่ย นี่นี่นี่พวกเธอ ฉันได้ข่าวมานะว่าเขากำลังจะสร้างรีสอร์ท อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฉันก็ไม่รู้จักหรอก แต่มีที่หนึ่งนะ ที่ฉันอยากให้พวกเราไปดู มันอาจจะช่วยพวกเราได้ก็ได้นะ
อีไม่เอา ไม่ไป ไม่ไป ฉันไม่ไปด้วยนะว่าไปตั้งไกล
ทำไมล่ะดาว ไปดิ ไปกับพวกเราเถอะนะ
อ่ะอ่ะอ่ะไม่เห็นว่ากล้าขอร้องหรอกนะ
เราไปดูกันไหม แล้วพวกเธอล่ะว่ายังไง
เราเห็นด้วย เราก็เห็นด้วย
งั้นเราก็รีบไปกันเถอะ อะไรกันเนี่ยพวกเธอ ฉันจะไปฝั่งโน้น แล้วพวกเธอล่ะ รีบร้อนจะไปไหนกันเนี่ย
พวกเธอจะไปกันทำไมเนี่ย ฉันเองยังไม่อยากจะอยู่เลย กลับกลับเถอะ
ไม่อ่ะ พวกเราอะตั้งใจแล้ว เอ๊ะ นั่นมันผู้เฒ่าเต่านี่ ทำไมที่นี่เหม็นและไม่น่าอยู่เลยล่ะครับ ผู้เฒ่าเต่า
ตั้งแต่มีผู้คนเข้ามาสร้างโรงงาน ที่นี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละหนูเอ้ย
ฮ่า แล้วต่อไปบ้านผมมันคงแย่สินะครับ
ลุงเองก็ยังอยู่ลำบากเลย
ฮ่า
เฮ้ รู้เรื่องข่าวที่ว่าเขาอิมาทำรีสอร์ทในหมู่บ้านเราแล้วมั้ย
เออ ก็พอรู้มาจากภูผามัน
เอ้าผู้ใหญ่ มาทำไรแถวนี้อะ
อ๋อ จะมาบอกเรื่องโครงการที่เขาเข้ามาสร้างรีสอร์ทอะ เดี๋ยวไว้เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวเราค่อยเรียกรวมตัวกัน
ครับผมครับ
อ๋อครับ
อ้าวพวกเราเร่งไม้เร่งมือกันหน่อย เดี๋ยวมันจะค่ำเอา
เฮ้ย จะเอายังไงกันดีเนี่ย
นั่นดิ จะเอาไงดี
เร่งไม้เร่งมือกันหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับประจำของเราเนี่ย
อืม ไม่น่าเลย
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณสมบัติ คุณเห็นบ้างไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ้าวผู้ใหญ่ พวกคุณมาพูดกับผมอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
คุณดูสิ เศษไม้ที่คุณก่อสร้าง ต้นไม้ที่คุณตัด มันไปขวางทางน้ำ คุณรู้บ้างไหม เฮ้ย นี่ก็คงเป็นเพราะไอ้โครงการบ้าๆนั่น ถ้ามันไม่ตัดต้นไม้ซะหมดคงมีต้นไม้มาต้านแรงลมบ้าง
เอ๊ ถ้าเรายุติโครงการนี้ไปซะ ชาวบ้านก็คงจะไม่ต้องเดือดร้อนน่ะสินะ
เราคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ฮ่า
เอาเร็วๆ ช่วยกันช่วยกัน อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว เอาช่วยกันช่วยกัน
คุณดูสิคุณสมบัติ กับผลกระทบที่ตามมา มันร้ายแรงแค่ไหน
คือผมก็เข้าใจอะครับผู้ใหญ่ ผมเองตอนนี้ก็ไม่อยากให้ชาวบ้านต้องมาเดือดร้อนเหมือนกัน งั้นผมตัดสินใจแล้วล่ะว่าผมจะยกเลิกโครงการนี้ไปซะ
คุณพูดแล้วนะครับคุณสมบัติ
บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบบอกความในใจกับฉันอยากจะรู้ว่าใจจะคิดเช่นไรหรือว่าจะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหมอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหนก่อนจะ